สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะมาคอมเมนต์นะคะ เซลนิ่มจ๊วดจ๊าดนะคะว่าอยากทราบโปรโมชั่นเดือนนี้มากๆเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โปรโมชั่นเดือนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะคะ โปรโมชั่นมีเดือนต่อเดือนนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวนิ่มจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าโปรโมชั่นเดือนนี้เป็นยังไงนะคะ นี่ สามสิบสอง แรงที่เราเห็นนะคะ เป็นรุ่น L Series นะคะ เป็น ตัว เอส พี เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย สามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะคะ ตัวนี้ ดาวเริ่มต้น ไม่ต้องวางอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องวางเลย ก็คือฟรีดาว ฟรีดาวจะได้ใบมีด แล้วก็ผานหลังโรตารี่ อุปกรณ์ครบชุดเลย สาม ชิ้น เอาไปพร้อมรถเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะคะ แต่ว่าลูกค้าคนไหนที่แบบไม่อยากได้อุปกรณ์ สาม ชิ้น ว่าค่างวดมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ เปลี่ยนเป็น สอง ชิ้นก็ได้ ลูกค้าจะเอาเป็นตัวรถใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังก็ได้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเลย ถ้าเอาอุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้นออก ลูกค้าก็จะ ค่างวดก็จะถูกลง ค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด ค่ะ เดี๋ยวไปดู แอล สี่สิบ ด้วยนะคะ แอล สี่สิบ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ โปรโมชั่นจะมีเดือนต่อเดือน ค่ะ ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาก็คือรีบจองกันเลยนะคะ ลูกค้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเหมือนกันเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถนะคะ ใช่ ดาวเริ่มต้นตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน บาท ห้าพัน ก็ได้อุปกรณ์ไป สาม ชิ้นเลยนะคะ รายปี ส่วนมากลูกค้าจะผ่อนเป็นรายปีนะคะ รายปีก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย งวดย่อยก็เดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็ตกอยู่ที่ประมาณแสนเอ็ดนะคะ เดือนนี้ดาวเริ่มต้น ห้าพัน ผ่อนนานสุดๆเลย ถึง สิบ ปีไปเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะผ่อนกี่ปี อาจจะเป็น สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลือกเลย ค่ะ ก็สต็อกเราเยอะนะคะ ร้านก็อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ รถเรามีให้เลือกเยอะมาก ลูกค้าคนไหนกำลังมองหาก็คือที่นี่จบเลยนะคะ ลูกค้า เอ๊ะ แทรกเตอร์ตัวนี้สีเมทัลลิกก็ยังเหลืออยู่หรอ ใครใครกำลังมองหาสีเมทัลลิกก็คือมามาจองได้นะคะ อันนี้ยังไม่ติดป้ายจองนะลูกค้า สวยนะคะ แหมเซลล์นิ่มนึกว่าหมดแล้ว เพราะว่า แต่ว่า ห้าสิบ หมดแล้วนะคะ นิ่มส่งไปทางวังสามหมอคันสุดท้ายรู้สึก นะ รู้สึกว่าจะส่งไปคันสุดท้ายเลย แต่ว่า สี่สิบ แรงก็ยังเหลืออยู่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเหลือนะคะเนี่ย <laughs> ลูกค้าคนไหนที่อยากได้สีนี้นะคะ รีบจองเลยนะคะ รับรถแค่ ห้าพัน บาท แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้านะคะ ใครมาซื้อปีนี้นะคะ ใกล้ละ ใกล้สิ้นปีละ ใครมาซื้อปีนี้ก็คือเป็นจะได้ป้ายตัวนี้ไปเลยนะคะ ป้ายฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้านะคะ ซื้อปีหน้าไม่ได้แล้วนะคะ ลูกค้า ใช่ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลย รับรถที่ ห้าพัน บาทก็สามารถเลือกแบบการจ่ายค่างวดได้ รายปี รายเดือน แล้วก็ราย หก เดือน อยู่ที่ลูกค้าสะดวกเลย จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคันล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันบนกันดีกว่า ลูกค้าคนไหน อชอบคันบนนะคะ คันบนก็จะเป็นทรงแบบนี้เลย ก็จะเป็นโค้งๆนะคะ ชอบใคร ใคร ลูกค้าก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ค่ะ ความกว้างของตัวนี้นะคะ ก็กว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบสองเซนนะคะ ถ้าเป็นตัวคานบน แต่ว่าถ้าเป็นตัวคานล่างก็ ความกว้างของเขาก็จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรหกสิบสี่เซน ก็ต่างกันแค่สองเซนเนาะ ใช่ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะ เงินดาวก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด แต่ถ้าเป็น ห้าสิบ แรงนะคะ ตัวนี้เป็นคานบน เดี๋ยวให้ดูคานบนก่อนนะคะ ลูกค้า อ่า คานบนนะคะ ความกว้างของใบมีดตัวนี้นะคะ รหัสตัวนี้ก็จะเป็น เอส ดี หนึ่งแปดสอง เอช นะคะ ความกว้างของ ใบมีดตัวนี้นะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบสองเซน นะ หนึ่งเมตรแปดสิบสองเซน ตัวนี้จะสามารถยกขึ้น ได้ครึ่งของตัวรถเลยนะคะ เป็นคานบน แตกต่างจากปุ้งกี่นะคะ ปุ้งกี่ก็จะยกสูงได้ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นใบมีดคานบนเฉยๆ ยังไม่ถึงปุ้งกี่นะคะ ลูกค้าบางคนเข้าใจผิด นะคะ ว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนปุ้งกี่ยกสามารถยกขึ้นสูงๆได้ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามันก็ได้สูงได้ระดับ ครึ่งของตัวรถ เวลาลูกค้าไปไถนาก็ไม่ต้อง เอาใบมีดไว้หัวนาแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้ แอล ห้าสิบ เป็นคันล่างนะคะ คันล่าง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันล่างตัวนี้นะคะ ความกว้าง ความกว้าง <laughs> ขอโทษค่ะ ความกว้างก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบหกเซนนะคะ อืม สวยนะคะ แอล ห้าสิบ เนี่ยเป็นรถรุ่นที่แบบว่าขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นที่สามารถทำนาก็ได้ ทำอ้อยก็ได้ ทำไร่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ใช่ เป็นรุ่นที่ฮิตฮอตกันมากๆเลยนะคะ สามารถใช้เครื่องปลูกอ้อยได้ คีบอ้อยได้ ไถได้ พรวนได้ ไถบุกเบิกได้ ไถพรวนได้ ดันได้ <laughs> ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครทำอ้อยนะคะ นิ่มก็จะแนะนำเป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้เลยค่ะ รับรถนะคะ ตัวนี้รับรถจะอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทแค่นั้นเอง อุปกรณ์ลูกค้าสามารถเลือกแบบการจ่ายค่างวดได้ อุปกรณ์ เอ้ยไม่ใช่ อุปกรณ์ลูกค้าก็สามารถเลือก สาม ชิ้นได้ หรือว่า สอง ชิ้นก็ได้ค่ะ เพื่อลด เอ่อ ค่าใช้จ่ายในรายปีของลูกค้าลงได้นะคะ ถ้าดาว เจ็ดพัน ค่างวดจะเท่าไหร่นะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่งวดใหญ่ สองพัน เนาะ ถ้าเป็นรายปี งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่ประมาณแสนสี่นะคะ โปรปีนี้นะคะ เป็นโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า คนไหนที่อยากจะเซฟเงินตัวเอง นิ่มแนะนำให้จองเดือนนี้เลยค่ะ รับรถไม่เกินวันที่ สิบห้า เดือนหน้าได้ ทำเรื่องไว้นะคะ ส่งเอกสารมาทางไลน์ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลย จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำ คนค้ำก็แค่เอา เอาแค่หนึ่งคนนะคะ เป็นคนละทะเบียนบ้าน ไม่เป็นสามีภรรยากัน อายุไม่เกิน หกสิบ ปี เน้นนะคะ คนค้ำนิ่มอยากให้เป็นคนในพื้นที่ที่ลูกค้ารถไปใช้นะคะ เพราะว่า leasing เขาก็ leasing ของคูโบต้านะคะ เขาก็อยากได้เป็น คนในพื้นที่มากกว่า เพราะว่าคนค้ำก็จะยืนยันได้มีเปอร์เซ็นต์ มีเปอร์เซ็นต์มากกว่ากับมีเปอร์เซ็นต์ระหว่างคนค้ำในพื้นที่กับคนนอกพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ ก็ประมาณนั้นเนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะจองก็คือนิ่มแนะนำให้จองเลยนะคะ จองเดือนนี้รับรถเดือนหน้า สมมติรับรถเดือนหน้าใช่ไหมคะ ใช้ฟรีถึงสิ้นปีเลย สิ้นปี พอเดือนธันวาปุ๊บ เดือนมกราค่อยจ่ายค่างวดนะคะ เดือนมกราเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ค่อยจ่ายค่างวดค่ะลูกค้า หนึ่งปีมันจะมีมาครั้งหนึ่งนะคะ เป็นโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า เอ๊ะ ลืมบอกไปว่า เดือนนี้มีแถมทองด้วยนะคะ เดือนนี้มีแถมทองด้วย แถมทองคำไปกับรถเลย ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถจองได้ อยู่ต่างจังหวัดก็จองได้ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าก็ไม่ได้จ่ายค่าขนส่งนะคะ นิ่มเป็นคนจ่ายให้เนาะ บริษัทเป็นคนจ่ายให้เนาะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอุบล กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกล ขอนแก่น หนองคาย ภาคเหนือ ภาคใต้ เอ่อ อะไรอีกอะ ที่เคยส่งส่งมา น่าจะเกือบทุกจังหวัดแล้วนะคะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เคยไปส่งมาแล้วนะคะ ลูกค้า ลูกค้าบางคนอยู่ใกล้ๆนะคะ <laughs> มาดูได้นะคะ ร้านเราจะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ไปมาไม่ถูกก็โทรหาเซลนิ่มได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ ให้คำปรึกษาได้นะคะ ลูกค้าคนไหนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเครดิตไม่ดีหรือว่า เอ่อ มีที่ไร่ที่นาหรือว่าไม่มีที่ไร่ที่นามีแค่ที่เช่าเนี่ยจะสามารถออกได้ไหม ก็ให้โทรมานะคะ ให้โทรมาปรึกษากับเซลนิ่มได้นะคะ เซลนิ่มยินดีให้คำปรึกษาเลย คุณจะมีเงินน้อยหรือเงินมากก็สามารถออกได้ไหม ก็มีเงินหลักพันลูกค้าก็สามารถออกได้ เนี่ย เหมือน เหมือนเดือน เหมือนเดือนนี้ค่ะ มีเงินแค่ หรือไม่มีเงินไง <laughs> ไม่มีเงินก็สามารถออกได้ไง มันมี มันมีตัวที่ลูกค้าแบบว่าไม่ ไม่จ่ายตังก็ ก็มีไง เป็น แอล สามสองหนึ่งแปด ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้า ถ้าคิดว่ามันเล็กเกินไปก็อยากอัพเป็น สี่สิบ หรือ ห้าสิบ อะไรอย่างงี้ก็ ก็เดี๋ยวก็มาคุยกันนะคะ นิ่มก็จะช่วยนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลย อันนี้เป็นแค่อีกมุมนึงนะคะ ให้ลูกค้าดูว่า มันก็แบบเยอะจริงๆอะเนาะ สต็อกเราแบบจอดเรียงกันอย่างเนี้ย ไม่ใช่คันละ เหมือน เหมือนจอดเรียงกันแบบเหมือนรถของเล่นน่ะลูกค้า <laughs> แต่มัน อืม มันหลายคันอะ เหมือนมดแดงเลยอะ เออ อยากให้ลูกค้ามาดูนะคะ จริงๆ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาดู นิ่มก็ อ่า จะให้ลูกค้าแอดไลน์ แล้วก็ส่งเอกสารมาทางไลน์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่งมาแล้วก็จะมี leasing คูโบต้านะคะ เข้าไปประเมินที่บ้าน เข้าไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการเกษตรของเรานะคะ การเกษตรของลูกค้าว่าลูกค้าทำอะไรบ้างค่ะ ลูกค้าทำเกษตรอ้อยกี่ไร่มันกี่ไร่ มียางไหม มีวัวมีควายไหม มีทรัพย์สินอะไรบ้าง ก็เขาก็ถามเป็นธรรมเนียมของเขาอะค่ะ เป็นระบบงานของเขาเนาะ เพราะว่าเขาเป็นสินเชื่อเนาะ ใช่ ดาวเริ่มต้นนะคะ ก็ประมาณนี้เลย สามสิบสอง ฟรีดาวค่ะ สามสิบสอง ฟรีดาว สี่สิบ สี่สิบ วางรับรถ ห้าพัน สี่สิบ วางรับรถ ห้าพัน ห้าสิบ วางรับรถอยู่ที่ เจ็ดพัน สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วลูกค้าคนไหน อยากจะจองนะคะ รีบจองเลยนะคะ โทรมาหาเซลล์นิ่มได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด ใครจดไม่ทัน เอ่อ ใครจดไม่ทัน เอาอีกรอบนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หรือใครไม่ทันจริงๆนะคะ เข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเซลล์นิ่มจวดจ้าดได้เลยนะคะ เบอร์นิ่มจะอยู่ในนั้นเลย จะมีสองเบอร์แหละ นิ่มก็ถือสองเบอร์ ลูกค้าก็โทรมาหาได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับ รถแทรกเตอร์ได้ ยังไม่ซื้อตอนนี้อยากรู้ข้อมูลไว้เฉยได้ไหมเซลล์นิ่มได้นะคะ เซลล์นิ่มยินดีให้บริการอยู่แล้ว <laughs> น่ารักกับทุกคนนะมาน่ารักกับลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามาซื้อลูกค้าจะยิ่งเป็นคนที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าคิดถึงรถไถให้คิดถึงเซลล์นิ่มจวดจ้าดด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใน คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะมารีวิวให้นะคะ โอเค สนใจรุ่นไหน ก็ มาจองกันเลย